สวัสดีสว่างสวยๆจ้า พาพี่น้องมากลมัน เอาไอ้เป็นจังได
สวัสดีครับ
โอ้ แม่แม่ จะเสือได้แท้หัวบักไง กูนะ เฮ้ยเฮ็ดซับแตกหมดเลย งัดกับหางใหม่แม่นบ่นี่
บ่เห็น
บ่ ไปหัวใหญ่ๆบ่ไอ้ จังไดพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นนำกันจ้ะ หัวนี่บ่าวไอ้สิเอาออกมาได้บ่ บ่ไอ้น้ำข่านบ่หรือน้ำเครือ
นี่ดิ
โอ้ หัวมันบ่ โอ้เป็นตัวใหญ่แท้ หากใหม่ก็หลายค่อยๆเด้อ
แต่น้อยแท้
เออหัวเป็นตัวใหญ่อยู่จ้ะเป็น ตกลงแล้วนะติงลงแล้วนะ
หัวหนึ่ง
โอ้ยใหญ่แท้ละเดี๋ยวนี่
จับเบิดเท่านั้น
โอ้ย
เชื่อลูก
เอาละสะเบิดว่าสันพี่น้อง
จับแท้ๆบ่ต้องห่วง
มาถาเพิ่งน้ำกันจ้ะพี่น้องมาลุ้นน้ำกันที ซับหรือบ่ซับพี่น้อง
กลนโพงออกก่อน
ลุ้นลุ้นลุ้นน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นบอกว่ากลโพกออกก่อนอู้ยหลุมมันเป็น เอาวน มาหน่อยเขาไปได้ตัวหนึ่งเหรอพี่น้อง
หน่อยบ่จัก กลอย่างดี
อยู่ในหากไผ่มักสีหน่วยใหญ่เด้ หัวใหญ่
แม่นบ่แม่น
อีหลีในหากไผ่นี่มันจะหัวใหญ่ ผู้ใดอยากได้มันก็สามารถสั่งเขามาได้เด้อจ้ะ น้องเมฆส่งมันแล้วเด้อจ้า เริ่มฤดูการขุดมันแล้วพี่น้องหนาหนาวหนาวลมไม่อ้วยจ้ะ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นครับนี่
ฮะ
ซับเปิดทางอย่ามันซับ
เป็นจังใดบ่าวไอ้อุ้ยหัวใหญ่ ค่อยๆเลาะเลาะเลาะออกคน อุ้ยใหญ่แบบเงา อุ้ย ว้าพี่ก้นเพิ่นยังอยู่ผุ่นอยู่เลย
โพดโพ
ไปนำกันพี่น้อง
ซับนี่งานงอกเลยพี่น้อง หัวเดี๋ยวบนมือบ่จัก อ่านพวกออกก่อน อย่ามันซับพี่น้องไม่ใช่หรอก หัว โอ้ยละเนาะ นี่หัวหนึ่งพี่น้อง ออกเด้เนาะ ธนาคารเพิ่น น่าสิบ่ใหญ่ดอกพี่น้องหัวนี้ มันอิหยังลงจั่งซี้ ลงดีๆ ก็บ่ ลงไปเรื่อยๆ น่ะ เอาแล้วตัวพี่น้อง เอาอีซ้ำพุ้น ขวดนั่น ซ้ำบาท มีอยู่นี่หัวหนึ่งครับ อันนี้ก็มันก็น่าสิซ้ำกันนะจ๊ะ นี่ มีแต่ขวดมาจักพี่น้อง บ่มี เบิดเด้ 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 ได้สองหัว
หารุ่นกันพี่น้อง มันสับแล้วบ่จ้ะ โอ้ หัวงามๆ เลยค่ะ สับอีกแล้วจ้ะแม่ มือหลวง จั่วเลยพี่น้อง บาทหนึ่ง รู้เรื่องเลยจ้ะ แจกเลย ก็สิหัวใหญ่ค่ะ มาจะใส่กับบ่ฮู้คือกันนะ หัวใหญ่หัวหน่อยพี่น้อง โอ้ใครในแต่หัวหน่อยจ้ะ หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่จ้า จะเอามาซับเพิ่น เอาไปให้คุณยายท้องตุ่มจ้ะนี่ ซับหน่อยนึง สามติ้งจ้ะหนึ่งสอง อันนี้ว่าแม่จ้ะสาม หัวใหญ่หัวหน่อยพี่น้อง เอา อันนี้โบแมนจ้ะ เหลืออยู่สองพี่น้องโอ้ยหัวมัน แต่เหลือโตนถมไว้คือเก่าจ้ะ หัวมันจะเป็นจังได โอ้หัวนี้งามอยู่จ้ะ มา งามเลยจ้า หาเบิ่งกันจ้ะ สิหัวใหญ่หรือหัวน้อย นี่ไม่เชื่อ เพิ่น สิไปอันเอาไปให้มันทองแดงหรอมั้ง ให้ สิหัวใหญ่บ่พี่น้องเอ้ย หัวใหญ่นี่แม่พี่น้องกลมๆแบบ ใหญ่ ใหญ่กว่ากระปั่นคือเลยจ้ะ โอ้บ่น่าเบาเลยพี่น้อง ดึงปวดขึ้นมาโลด
บาทเนี่ยก็บ่
<laughs> เบิ่งจ้ะ
แบกกลับเอาดอก
โอ้ยหัวงามๆที่จะกลมๆ เบิ่งพี่น้อง
นี่หัวใหญ่กลัว
นี่เดี๋ยวฟ้าวเอาหัวนี้ก่อนจะขึ้นแล้ว
บ่เอาหัวนี้ก่อน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวอายเป็นสีละพี่น้อง ห้องซับเบอร์ หัวบักใหญ่
เอา
เบิ่งหัวบักใหญ่ เว้ย
หอยเด็บหอยเด็บ
แกะแห้งหลายหนังไอเปลือกเพิ่นบาง นี่ค่ะ แบบงาม
เอาไว้บ่
อย่าซับตีนกันเด้
เอาไว้บ่ตีน
<laughs> เอาไว้ละเนาะเอาไว้เสียนี่จังได
นั่นเป็นนั่นนะนี่ข้าง
เดี๋ยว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 เอาหัวนี่ก่อน โอ้ยเดี๋ยวจะหัวกลุ่มๆปล่อยมานั่งหันได้หัวใหญ่ แล้วเราเองนั่งจังโดนพี่น้อง คุณนะ ไม่นิดอักเอา
บังบังบังแม่แม่หนูแม่ระวังบัง
ไม่นิดอักเอา
สวยไหมลูกสวยไหม
ปู
เนี่ยสิแกะให้เบิ่ง
ไม่นิดแล้วอักเอาพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย พูดน่ะ
สวยไหม
อุ้ยหัวแบบไง
สวยสวยเลยขุดมาเลยลูก
อู้ สุดยอดเลยพี่น้องบ่ซับพร้อม อุ้ย
ทนุถนอม
ทนุถนอมอย่างดี
จ้า
เพื่อแม่ๆทุกคน <laughs> ในป่ามันก็มีตลกให้เบิ่งเลยพี่น้อง
คนยากคนซ่าแท้ มันซื่อ
ไผว่าหาง่ายเนาะ
พ่อบังหัวบักแตง
ฮะ
ได้อีกแล้วบ่
ว่าใหญ่บ่แม่ ว่าใหญ่ไปก็ได้พี่น้องแม่นิดว่าไปซอยอีแม่แน่ว่าซานพี่น้อง อ้าวซับอยู่บ่แม่วูบ่ซับบ่หัวแบบใหญ่
สุดยอด
โอ้ย ปาดพี่น้อง สุดยอด ปาดโถ หัวบักใหญ่
สวยไหมลูกสวยไหมคะ
ปาดแม่
สวยไหม
แบบใหญ่พี่น้อง
ไปใส่กระตาให้แม่น้ำไป
อุ้ย
นี่น้ำข้า
สุดยอด
นี่มานี่ละไปนั่งข้าง
มันแซงมันแซง เอาอีกแล้วทางคุณพี่น้องไปไปไป มือนี้แลนอยู่เบิดมือพี่น้อง
มันจะสิวาย
อุ้ยยายยายยาย
คนหอดที่เจ้าของผูดเบิ้งเป็นหยังนี่
เบิ่งไปดอกว่าเป็นอีหยังหรือว่าเป็น ยายังบ่คืน
ว่าสน
บ้านไงซะไม่นิดเหรอ
ปวดโผบักโม่บักแตง
ทางไงทางเงาบัดนี้
ฮะ มองอันใหญ่กว่าอยู่ใหญ่กว่าไรเติบอยู่ดิ
คุณหนาพี่น้อง
เชื่อแน่
กลับเลยพี่น้อง กลับแล้วไปหากินข้าวจ้ะ นี่มาบ้านได้กินข้าวเช้าพี่น้อง กลับกันจ้า นี่มันกับหัวงามจ้ะ แต่เสียดายหัวใหญ่ๆไม่นิดเป็นซับ มันเป็นสีโอ้ยซับสนั่นเลยพี่น้อง ถ้าอยากได้ก็สามารถสั่งเข้ามาได้เด้อจ้ะ น้องเมฆทิ้งเบอร์โทรทางติดต่อในเบอร์โทรเลยจ้ะ โทรมาได้เลย หรือว่าแอดไลน์มาเบอร์น้องเมฆได้เลยจ้า เดี๋ยวสรุปผลงานนำกันจ้าพี่น้อง สรุปผลงานจ้า ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ได้แต่หัวงามๆ มุ่นๆ กลมๆ ยาวๆ ก็มีพี่น้อง มีทุกรูปแบบจ้ะ คนก็ก้นแตกเบิดจ้ะพี่น้อง กว่าสิหาได้แต่ละหัว ก้นโดนเติบจ้ะ จั่งได้หัวหนึ่งเบิดมื้อนี่ก็บ่ได้พอ 2 โลดอกพี่น้อง ก้นเบิดมื้อ ถ้าใครอยากสั่งเข้ามาก็สั่งเข้ามาได้จ้า ทางเบอร์โทรน้องเมฆเลยจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้ะ ขอให้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขทุกคนจ้ะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานด้วยนะจ้า สำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย